เอ้ยไอเด็กผีเองลงก่อนจะไปรับเพื่อนว่ะพี่จะไปรับเพื่อนเอง
เฮ้ย
เอ้ยปืนปืนกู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 พี่มารับแล้วน้อง
ปืนใคร ปืนใคร
ขึ้นดิน้องขึ้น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 หลังกู
เฮ้ยขึ้นแล้ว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 
เออเออขึ้นขึ้นขึ้นสวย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 วายรถไฟ อิงพี่อยู่ข้างหลัง มาเร็ว
ไปเร็วพี่
ไม่ทันไปเถอะไม่ทันแล้ว
พี่
<laughs> รับจวง
พี่หนูจะโดนหอมหมกคั่วไป
รับจวง
ฟังฟัง
รับจวง รับจวง
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยไปเลย เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
ไอ้ skin นี้ก็ดูดีอยู่นะน้อง กูเอละเด
โอ้เจอแม่แอนหนูได้ยินเสียงแม่แอน
ฮะ ฮะขนาดนั้นเลยเหรอทะลุมาเลยอะนะ
เออ
ผนังมันกั้นเสียงไม่ใช่เหรอวะแป๊บนึงนะ
ปกติถ้า ไปกันพี่ไปกัน
สวัสดีครับ
ไม่ใช่นาง
เออเป็นอย่างนี้
แอนหรือเปล่าครับ
มัน มันได้ยินเสียงแม่แอนแบบนี้ตั้งตั้งเกือบ ปีสองปีแล้วอ่ะพี่
เดฟครับ เมื่อไหร่จะแก้ครับ ผนังมันกั้นเสียงไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะครับ มาแล้วโอ้โหเกิดตรงกลางกลัวไม่ได้โดนลุมเลยมั้ง
เกิด เรือเลยพี่ แม่งไม่มีโอ้โหแล้วปิงจัดไง
โอ้แล้วแอนจริงไง กับเกสไง แล้วมันพุ่งมาแล้วไง โอ้พุ่งไปนู่นโอเคกูเปิด เปิดเครื่อง สวัสดีครับคนสวย ใครวะ คนนี้ใครวะ
หนูเอง
ฮะเองเองเหรอเองเล่นตัวนี้เหรอ
เออใช่พี่
จริงเหรอใช่เหรอวะ
จริงพี่
เองเออโอเคจริงก็จริงลูกใครวะเนี่ยลูกเองเหรอลูกติดเองเหรอ
ลูกลูกเราไงพี่
ลูกเราเออว่ะหัวดำนี่ว่ะ เออว่ะ
<laughs>
เฮ้ยนอกใจเอมิวแล้วเนี่ยเราอะฮะทำไมเป็นคนแบบนี้อะ เออเออทำไมกูทำไมกูเป็นคนแบบนี้ดีกว่าเอาพี่ดีกว่า
ทำไมเออทำไมพี่เป็นคนอย่างเงี้ย
ขอโทษนะก็จรวดพี่มันใหญ่เกินไปแหละ
พี่
พี่ก็รู้ตัวอยู่ ก็พอควร หายแล้ว
ไงขนาดไหนขอให้ขอดูชัดๆหน่อย
อย่าให้พี่กดเล่นเลยเพราะว่ามันมาแล้วยังไงเล่า
เฮ้ย
ไม่นะ
เออมาแล้วคนปีกสองคนไอ้
เฮ้ย คนปิงสองคนสูดกันอยู่
ไม่นะอย่าทำพี่รักผมอย่าอะ กูจะมากูจะมาชนให้มึงจะมาขึ้นจรวดกูทำไมล่ะ ฉันงงมากนะพี่จะมาชนให้พี่จะมาชนให้
หนูวางหนูวางหนูวางโทษทีพี่
เฮ้ยข้างหน้ามีแอนเล่น หน้าเรือมีแอนอย่าไปนะ
มันรู้
ลุมแล้ว
มันรู้ มันรู้เอ้ยไม่รู้มาแล้วเขาไปลุมเขาไปลุมฐานรับจ้าง
ไม่ เองอะเดินไปหากันเองอะ เองพา hunter ไปหากันเองไม่เกี่ยวละ พี่แบบโอ้โหจะไปอย่างฮีโร่เลยเมื่อกี้พี่กลายเป็นไอ้โง่เลยอะ มากับพี่เฉยเลยงงมาก โอเค
พี่บางทีมันมันไม่บางทีแบบว่าถ้าพี่ขี่ผ่านอะมันเกี่ยวให้เองเลย
จริงเหรอเกี่ยวให้เองเลยเหรอก็โอ้โหชิบหายละ
เออ เออใช่ใช่ไม่ได้กดขึ้นนะมันเกี่ยวให้เองเลยพี่
ไม่ไม่มันเป็นความผิดของเลน มันเป็นความผิดของไอเลน
อะไรวะพี่
อ้าวสวัสดีครับใครวะเนี่ย
เอ้าแล้วขึ้นมาตอนไหนเนี่ยเอ้าท่านผู้เจริญ
เอามารุมด้วย
อ้าวแล้วที่เรือมีกันอยู่สามชีวิตอะเฮ้ยปอกแป๊กปอกแป๊กโอ้โห
พี่
เพื่อนเขายังเพื่อนเขายังติดกงอยู่เลยลูก ใจเย็นนะลูก
ขอเฉียวหน้าหน่อยครับ
อย่าอย่าเฉียวหน้าพี่นะอย่าเฉียวหน้าพี่นะโอเคไหม
ขอผ่านหน้าหน่อย
โอ้ยส่งแมวมาส่งแมวมาเดี๋ยวพี่เก็บแมวให้อ่ะพี่เก็บให้แล้ว เก็บให้ตัวหนึ่ง โอ้ชีตอ่ะพี่โดนใบอ่ะ พี่โดนใบอ่ะ ไปเออ นี่แล้วก็นี่อีกเฮียตัวทองตัวทองแล้วไงใจสั่งมาเอาไม่โดน ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าช่างมันเถอะเนาะตัวเนี้ยไร้สาระกูไม่หยิบมาเล่นแล้ว
ยอมแพ้
มีใครอยากให้พี่เกี่ยวไหม เออพี่กำลังจะไปเกี่ยวน้องเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยว เกี่ยวเถอะนะอย่าเข้ามากูจะพาเกี่ยว จะเข้ามาทำไมเนี่ยเออสิงกูนี่แหละ เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวจ้าจ้าเออ
อุ้ย
พี่ลืมพูดตัวเองว่ะ
อี
พุ่งตัวกำลังจะกดสปรินต์อยู่แล้วเชียว
น้องนาอี
<laughs>
ไปน้องไป เออ เกี่ยวใครไม่รู้ไม่ใช่เกี่ยวกูแล้วกันเข้าไปน้องเข้าไปเออสวยกูไปแล้ว
อุ้ยไปดู skin นะอิม skin นี้ดูน้อง I love you จุ๊มะ
มึงอย่าเพิ่งดู skin กันได้ไหมมาช่วยอีสาวน้อยกันเนี่ยมันจะตายหายแล้วเนี่ยวิ่งไปไหนแล้ววะ
เอ้ยดูอยู่กับนาอีฟพี่
อย่าหยุดการกระทำที่เป็นบาป แม่งให้กดตัวทอง
อยู่กับเราที่เป็นหมา
น้องพี่มารับแล้วน้องน้องอยู่ไหนอะ
อยู่หลังเก้าอี้นู่นเลยอ่ะ
น้อง มันวิ่งไปไหนวะ ไอเด็กน้อยมึงอยู่ไหนวะเนี่ย เจ็บ อ๋อโอเคปล่อยมันตายเถอะ
เฮ้ยเครื่องเก้าเก้าเครื่องเก้าเก้าเครื่องเก้าเก้า
เอาเครื่องเก้าเก้าเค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 
เครื่องเก้าเก้า
อะ
เพื่อนจุดแล้วเพื่อนจุดเลย
อะ อะอะอะ
เพื่อนจุดเลย
อะ
แล้วเพื่อนจุดเลย
อะแล้วเพื่อนจุดเลยไง
ใจยิบจุดนะไม่ใช่หนูเด้อ
กูไม่เล่นแล้วนะตัวเนี้ยไร้สาระกูพูดจริงนะกูช่วยใครไม่ได้เลยเนี่ยไร้สาระว่ะ เปิดประตูอยู่ครับ ตรงนี้เปิดประตูอยู่นะเพื่อนๆเอาสาวน้อยตายเออปล่อยแม่งตายเถอะช่วยไม่ไหวแล้ว ปล่อยแม่งตายเอาทนายหลุด
เอ้าทนายดูดเอ้า
เออเรื่องดีๆ
ทนาย
ปตานี้ เอ้า
เอสซื้อของ
สาวน้อยนี่ยังไงเนี่ย
เขายังไม่ตายพี่
เอ้ยสาวน้อยลุกได้ไปรับมันทีไปรับมันทีพี่เสียปืนกับมันไปสองกระบอกแล้วอะ
นี่คือสาวน้อยไม่ได้ลุกได้เว้ยพี่แต่สาวน้อยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสิงสิงใครก็ได้สักคนหนึ่งว้าวว้าวว้าวใจเย็นครับพี่
ไม่สาวน้อยสิงเปอร์เซ็นต์อยู่สาวน้อยสิงเปอร์เซ็นต์อยู่
เอาสิ่งน้ำอีไปสิ่งน้ำอีไป
โอเคโอเคสวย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  เอ๊ะ ใครจะมาช่วยเองได้นอกจากอะ ฮะ ทำไมกลับไปโดนคนเดิมวะ
มันมันร่วงพี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์โดนน้
เปอร์เซ็นต์เดินน้ำใช่แล้วก็ลวก
ยื้อไว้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 
พี่ไว้หน่อยไว้หน่อยพี่เลน
shit
ไปเลยเอ้า
เออโดนฉัน ฮิวได้ไหมฮิวกันได้ไหม
เราเรา
ไม่ได้แล้วแอนมาแล้วด้วยแม่มันมาไปเถอะ
แม่ ไล่
ำแม่แอนมาพี่หนูอยู่ไม่ได้
วายแม่มันมาไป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  อ้าวยังไม่มาอีกเหรอยังไม่มาครูฮิวต่อนะ อุ้ยมาจริงเมอร์เซนเราไปกันเถอะ <laughs> สงสารอะ คนเรามันหนีความตายไม่ได้เนาะ
นั่นเลยสิ
โดนไล่ทั้งเกม
เราชนะได้ไงวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
<chuckles>
พักเยอะๆพักเยอะๆอืม
ร้อน ร้อนหรือเปล่าเนี่ยพี่
อะไรนะ
ร้อนหรือเปล่า
มันก็น่าจะเย็นอยู่นะแต่ไม่รู้มันไหลตอนไหน
ไม่รู้ว่ะพี่เปิดแอร์ <laughs> เราหรือเปล่าก็ไม่รู้สิพี่เปิดแอร์ <laughs> เกลียด
เปิดแอร์ ชาลอตเหรอคะ
ฮะไม่ใช่แปดสอง
ปิงสี่ร้อยโว้ย
โอเคไม่มีเองก็คือไม่ไม่ไปหรอกทารอดอ่ะเองจำไว้แค่นี้แหละทัน
เออไม่มีพี่หลอดไม่ไป
โอเค
ไม่มีเองก็คือไม่ลงอ่ะ
ต้องมี ต้องมี Hunter แบกครับ <chuckles>
ใช่ต้องมี hunter แบกครับ
ทำไม เออได้หนูก็เลยเอาไปบทเพลงนี้ไก่ไก่ไก่ตัวเล็กตัวใหญ่
ไปนอนไปไปนอนต่อไป
มันเศร้าอ่ะ รอเลือดหายก่อนจะอาบน้ำแล้วเดี๋ยวลงมาด้วยนานไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวสักพักพี่ว่าจะไปทำงานต่อแล้วแต่ว่าเล่นกับพวกนี้ต่อก็ได้นะมาเล่นกับพวกนี้ต่อ
เดี๋ยวมาเล่นกับน้องๆ
ใช่
น้องน้องอาจจะไม่เล่นต่อเพราะว่าหนึ่งเลยคือปิงขึ้น
อยู่
ปิง <laughs>
สงสารน้อง
ไอ้นี่แม่งปิง
เศร้าเศร้าแทนน้องเลยว่ะเรื่องมันเศร้าเลยให้
ตาเมื่อกี้ก็เศร้าเหมือนกันเจอกองหน้ากองหน้าแบบฮะแบบนานี้อ่ะ เฮ้ยไอเด็กผีเองลงก่อนจะไปรับเพื่อนว่ะพี่จะไปรับเพื่อนเอง
โอเคค่ะ โอเคพี่โอเคพี่เอ้ย
ไป ไอ้ปืนปืนกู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 พี่มารับแล้วน้อง
ปืนใคร ปืนใคร
ขึ้นดิน้องขึ้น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 หลังกู
เฮ้ยขึ้นแล้ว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 
เออเออขึ้นขึ้นขึ้นสวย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  วายรถไฟ
จากคนสู่วานอน
อู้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 
<laughs> จากคนสู่วานอนอุ้ยพี่เลนมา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 
เท่เลย
Welcome back อ้าว
เอ้ามึงไปแกะโอ้เกือบ cancel ไอเด็กผีนี่มึงเกือบไป cancel นะ cancel ปืนกูเนี่ย
พี่รู้เดี๋ยวพี่ทำไมมาอยู่กับหนูอะพี่เลน
อ้าว
พี่เลน
พี่โทษนะ
เขาไปแล้วพี่เขาไปแล้ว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 
โอ้โหหนูไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไรนะโอเอนะเออมึงลงไปมึงขึ้นใหม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ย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 เดินกลับมาทำไมให้อายบ้านมา
นารัวน้องไม่ต้องกลับคืนมา มาแล้วมาน้องมา มาอยู่ซื่ออยู่ซื่อเออนั่นแหละอีหลาแก้วตา
พี่ พี่พี่มารับแล้วครับน้อง
เฮ้ยชิบหายเคชามามันเห็นเราไหมนะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นจะไปรู้ดิ
เห็นพี่ใจต้องนิ่งใจต้องนิ่ง
ใจต้องนิ่งคิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง มันเห็นน้องมันเห็น
น้องน้องขึ้นหลังพี่น้อง
เออ นี่กูบล็อกให้หนึ่งแล้วนะขึ้นหลังกูดีมากไปเอาไปกันต่อแล้วครับพี่น้องเต้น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 กูหมดแล้วว่ะ
เนี่ย
ว้ายสวยสวยน้องสวยน้องสวยน้องสวย
นึกถึงไอเนี่ยนึกถึงแบบว่าคนคนไอ้นี่รถ
เอาโดนชิบหาย ลาก่อนน้องพี่ช่วยได้แค่นี้ แม่งไม่ใช่มาเอากูต่อนะ เฮ้ยไอ้เกชามันเอาปิ๊บปิ๊บมานี่หว่า
ปี๊บปี๊บสองคนพี่ปี๊บปี๊บสองคน
เอากูเดินมาเจอแมงมุมเดี๋ยวพี่เดินมาเจอ
พี่คิวน้องอยู่ น้องอยู่ตรง
ไหนตรงไหนอะ
นี่นี่นี่เห็นปะ เนี่ยข้างหน้าพี่เดี๋ยวพี่
เออเนี่ยมันก็ฮิวสิอยู่ข้างหน้ามันก็ฮิวสิพี่หาย ไอเด็กนี่แม่งเอ้ย โอเค
ดู
พี่พี่มีเงินแล้วเดี๋ยวพี่จะซื้อปืนไปช่วยมันอีกรอบนึง ถ้าถ้ามันโอ้โห
ได้โอ้พี่จะไปช่วยห้องวีจริงเหรอพี่จริงเหรอห้องวีเลยนะพี่
ห้องวี เราต้องไปด้วยกันเอางี้กันเราต้องไปด้วยกันเองซื้อปืนอีกกระบอกหนึ่งโอเคไหม
โอเค ได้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 
เรามีปืนสองกระบอกเราจะเปิดด้วยกระบอกของพี่ก่อน
ได้โอเค
โอเค
พี่จะยิงตอนไหนพี่บอกน้องนะ
ได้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 
เดี๋ยวซื้อปืนเนี่ยซื้อปืนเนี่ยไม่ซื้อแล้วรองเท้าซื้อปืนละ
มึงจะเอารองเท้าไปทำไมมึงเกาะคนอื่นเดินอยู่ดี
ทำไม <laughs> เหรอไม่ได้เร็วด้วยตัวเอง
เร็วเร็วดิเร็วดิช้าเนี่ยช้าเนี่ยเราเนี่ย
ไปไปพี่ไปไป
ขโมยแม่ง
มายาพี่ยาเฮ้ยแล้วหนูเอาเข็มมาทำไมเนี่ยเอ้า
มึงหยิบเข็มไปทำไมเนี่ยฮะ เร็ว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 ไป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 
เร็ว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 เพื่อนกำลังจะตายเพื่อนกำลังจะตายเอมม่าอย่าขโมยปืนข่อยเด้อสู
โอ้กูไปทันไหมเนี่ย กูไปทันไหมเนี่ยน้อง อิง
ฮะ
อิงพี่อยู่ข้างหลัง
ฮะ
มาเร็ว
ไปเลยเหรอพี่
แทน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 ทัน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 
เจ็ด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 แล้วทำไมหนูมาคนเดียวละพี่คะ
ทำไมมึงไปคนเดียวล่ะ ไม่ทันไปเถอะไม่ทันแล้ว
พี่พี่ทิ้งหนูไว้เงี้ยนะเปิดก่อนเลย
อ่ะมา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 หิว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 
พี่หนูไม่ด้วยพี่
เด็กหิวเด็กหิวเด็กหิว กูไม่เหลืออะไรแล้วนะกูไม่เหลืออะไรแล้วนะอุ้ย โอเคชา
อุ้ยเขาไม่เอาอ่ะพี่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 
ไม่เขาไม่เอาลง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 
พี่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 หิวหน่อยพี่หิวหน่อยหิวหน่อย
ลงลงมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวกูให้หิว มานี่ก่อนมานี่
พี่ ทำไมหัวใจเต้นวะพี่เขากลับเหรอเขาไม่ได้กลับมาพี่
คิดมาก คิดมาก
หิวหิวหน่อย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 
กูลงไปช่วยไม่ทันอ่ะเมื่อกี้รีบแล้วนะ
One eternity later.
อันตรายร่วมมือช่วยเหลือกันเปอร์เซ็นต์นายล้มไปได้ไง
โอ้โหซื้อของไม่ได้นานี้ ซื้ออะไรไม่ได้เลย
โอ้ยพี่ เขาเขาห่อพี่เลยพี่
ชิบหายมึงห่อเป็นห่อบกคว่างเลยเหรอแต่ว่าไปช่วยเพื่อนจากลังไหมกดอะไรวะ
ลูกพี่ ห่อหมกคั่วเอาไปฝากป้าป้าไปนะ
โอ้กด R ป่าวะของหนู R พี่
พี่เรากำลังจะตายหากันหมดตรงนี้พี่เราถ่ายรับจ้วงอะพี่ถ่ายรับจ้วงพี่
เอ้า กดช่วยไงอะ
พี่หนูยังไม่
ยังไม่ยังไม่รอพี่
หนูยังนี่อยู่
อ๋อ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 โทษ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  รับจวง
พี่หนูจะโดนหอมหมกคั่วเอาไปฝากป้า
รับจวง รับจว
ป้า
ง
เสียไปเท่าไหร่
ทุกสิ่งทุกอย่าง
รับจัว เนี่ยวาย จุดเครื่องแบบนี้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกูจะไปช่วยเรียนยังไงเนี่ย วายออกมาไงวะเนี่ย แม่งไอ้กำลังจิ้มนมอยู่เลยลาก่อนเราตายแล้วแหละลาก่อน ทำไมเกมมันพลิกโผแบบนี้ล่ะครับ
อ้าว เหลือกันอยู่สี่คนแล้วเหรอเนี่ยโอ้ my god
ทำไมมันพลิกโผอย่างนี้ล่ะครับคุณผู้ชมครับอุ้ยขอบคุณนะไม่เอาไปไว้ห้องวีด้วยขอบคุณนะ
ตาย ตายกันตอนไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลย
นั่นน่ะสิเราตายกันตอนไหนวะเนี่ย โอ้ช่วยใครไม่ทันเลยอ่ะ
เพราะมันโดนลุม
ช่วยใครไม่ทันจริง เกชาแม่งซื้อของแล้ว มันยังลุมเฝ้าอยู่เลยเนี่ย ช่างมันเถอะเนาะตัวเนี้ยไร้สาระกูไม่หยิบมาเล่นแล้ว
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ